ครับในปีใหม่ที่กำลังมาถึงนะครับ ในปี 2568 ที่กำลังมาถึงเนี่ยนะฮะเทศกาลปีใหม่นี้ ปีนี้ผมทำนี่ฮะแก้วมักนะครับ อันนี้เรียกว่าแก้วมักนะครับ ซึ่งเป็นแก้วมักลาย ทัศนียภาพของอาคารเทพปทุมนะครับอาคารหอประชุมหลังใหม่ของที่ทำงานผมเองนะครับนี่แก้วมักแล้วก็นอกจากแก้วมักนี้นะฮะ ยังมีอันนี้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นกระบอกน้ำนะครับ กระบอกใส่น้ำนะครับ พร้อมหลอดสแตนเลสด้วยเลยนะครับ ก็เป็นลายทัศนียภาพของอาคารเทพปทุมนะฮะอาคารหอประชุมหลังใหม่ของวิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานีนะครับ อันนี้ทำมามอบให้กับเพื่อนร่วมงานนะครับในปีนี้ครับ มาพูดถึงกระบอกน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นกระบอกน้ำสแตนเลสนะครับลายอาคารเทพปทุมก็ เราก็จะมีหลอดสแตนเลสครับแถมให้ด้วยนะฮะส่วนนี้ก็จะเป็นฝาปิดแบบสุญญากาศนะครับ มีซีลยาง นะปิดสนิทไปตรงนี้ก็จะมีสไลด์ครับเปิดปิดนะสำหรับช่องดื่มน้ำ นะครับ แล้วก็ ใส่หลอดได้ครับช่องดื่มน้ำนี่ก็เมื่อเวลาปิดแล้วนี่ก็ซีลสนิทเลยนะฮะน้ำไม่มีไหลออกเลยนะครับนี่ส่วนของกระบอกน้ำนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ แก้วนะฮะแก้วมักนะครับ ก็ขนาดนี้กำลังพอดีเลยนะครับ เป็นเซรามิก นะครับ สีขาวสวยเลยทีเดียวเชียวนะครับอันนี้อยากบอกนะครับว่าของทั้งสองชิ้นนี้นะทั้งกระบอกน้ำแล้วก็แก้วน้ำเนี่ยมีเพียงไม่กี่ชิ้นบนโลกใบนี้นะครับโอ้นี่ใครได้ไปนี่ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวเชียว สามารถใส่ดื่มน้ำนะดื่มกาแฟได้เลยนะครับ ส่วน กระบอกน้ำนี้ก็สามารถที่จะใส่น้ำร้อนได้นะ น้ำเย็นก็เก็บความเย็นได้ดีด้วยนะครับ เหมาะสำหรับการพกพาเดินทางด้วยครับ